สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญมานิดหน่อยนะครับ ไม่กี่รายการนะครับ ก็วันนี้เข้ามาแค่เหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ มีเหรียญหนึ่งบาทครุฑ เข้ามานะครับ ประมาณ สามร้อย กว่าเหรียญนะครับ เดี๋ยวขอพูดคุยนิดนึงนะครับ ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้าสิบสอง แล้วนะครับ ก็มีเหรียญมาหมุนเวียนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็อาจจะได้ไม่ครบกัน ทั่วถึงนะครับ แต่ผมจะพยายามหาเหรียญมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับ ใครที่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพยายามแบ่งปันให้กับท่านที่ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามกระจายกระจายไปนะครับ ก็ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็มีคลิปหลายๆคลิปนะครับ ที่ทำลงช่อง YouTube นะครับ เพื่อนๆสามารถมาตรวจสอบหรือว่าเช็คราคาขายได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ ยินดีที่จะให้แบ่งปันนะครับ <laughs> ถ้าถ้าเกิดว่าท่านซื้อทันนะครับ การสั่งซื้อก็จะสั่งซื้อทางไลน์อย่างเดียวนะครับ ผมจะไม่เปิดคอมเมนต์ใต้คลิปใน YouTube นะครับ ก็มาขายเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ วันนี้มีครุฑเข้ามานะครับ สามร้อย สามร้อยหกสิบ กว่าเหรียญนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมจะคัดสภาพนะครับ คือแบบ ไม่ค่อยอยากจะขายเหรียญแบบไม่สวยให้เพื่อนๆให้ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็คือผมคัดออกนะครับเป็นอันนี้คือ ที่คัดออกอ่ะก็คือส่งให้แม่ค้าพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือขายไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายตัวนี้นะครับ อันนี้มาให้ดูว่าเหมือนสภาพที่ส่งให้แม่ค้าพ่อค้าจะเป็นแบบ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ก็ขายไม่แพงนะครับ ขายส่งไปในราคาเหรียญละ สามสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็คือสภาพผ่านการใช้งานแบบไม่มีขาแว่นนะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือขายหมดแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้คือมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ ที่มีจะมาที่มีมาแบ่งปันนะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็คือผมจะเป็นเหรียญที่ผมคัดออกมานะครับ จะเป็นสภาพดีหน่อยนะครับ จะเป็นสภาพที่มีขาแว่นนะครับ ที่เอามาขายทางช่อง YouTube นะครับ ผมขายเหรียญละ สามสิบห้า บาทนะครับ นี่นะครับ คละสภาพแบบนี้นะครับ ครุฑจะดูที่ขาแว่นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นขาแว่นของในหลวงไหมครับ อันนี้คือแบบคัดสภาพมานะครับ อาจจะได้คละคละกันไปนะครับ เห็นไหมครับ ยังมีขาแว่นอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่ามีขาแว่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ที่ผมจะขายนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ สภาพที่ผมไม่ได้เอามาขายนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ค่อยเห็นขาแว่นนะครับ เนี่ยสภาพแบบเนี้ยคือ ไม่ได้เอามาขายนะครับ ยังแต่ว่าถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับ ผมก็ถ้ามีมาผมจะแจ้งไปนะครับ ถ้าเป็นอยากได้สภาพแบบไม่สวยเอาไปขายต่อนะครับ ก็ ตกอยู่ประมาณเหรียญละ สามสิบ บาทนะครับ แล้วแต่ต้นทุนในการซื้อนะครับ ถ้าสภาพเนี้ย สภาพเนี้ยเนี่ยครับ สภาพนี้ สามสิบ นะครับ แต่ว่าที่ผมมาขายก็คือสภาพนี้นะครับ มีขาแว่นอันนี้คือ สามสิบห้า นะครับ นี่นะครับจะเป็นสภาพนี้นะครับ ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ แต่วันนี้ไม่มีสภาพนี้นะครับ สภาพนี้ผมขายหมดแล้ว ผมคัดแต่สภาพมีขาแว่นสวยๆนะครับ สวยๆพอสวยเอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ออกมากี่เหรียญสองเหรียญสามเหรียญไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมต้องนับใหม่อีกนะครับ อ่า ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวต้องนับใหม่ อันนี้คือขายแล้ว อันนี้คือขายหมดแล้วนะครับ เขาโอนเงินมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาดูสภาพนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ใครอยากได้ก็ลองทักกันมาดูนะครับ เป็นสภาพนี้นะครับ มีขาแว่นนะครับ เหรียญละ สามสิบห้าบาทนะครับ นี่นะครับ ก็มีไม่กี่รายการ มีแค่ หนึ่งสอง รายการเองวันนี้นะครับ มี เหรียญครุฑเข้ามา สามร้อย กว่าเหรียญนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีเหรียญหมุนเวียนเข้ามานะครับ เหรียญหมุนเวียน แล้วก็มี เด็ดๆอีกสักรายการหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ วันนี้มีครุฑ เนี่ยนะครับ สภาพแบบนี้จะคล้าๆกันไปนะครับเพื่อนๆ เหรียญละ สามสิบห้าบาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี SaranRom แปดแปดแปด นะครับ แล้วก็ผมมีตราแผ่นดินนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ มีมา แปดสิบ เหรียญ นะครับ ก็แบ่งๆกันไปก็ได้นะครับ คนละ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็จะได้ สี่ ชุดนะครับ ผมขายเหรียญละ หก บาทนะครับ มีหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามา มันจะมีคละสภาพนะครับ มีดำบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ แบบนี้นะครับ ขายเหรียญละ หก บาทนะครับ มี แปดสิบ เหรียญนะครับ มีอันนี้สองรายการนะครับ แล้วก็มีพวกหมุนเวียนเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยว ค่อยทักก็ได้นะครับ ว่ามีเหรียญอะไรมาบ้างนะครับ เป็นย่อยๆ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยขายพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ มีพวก อ่า สี่สาม มีสี่หนึ่งบ้าง มีเนื้อเกิน มีห้าศูนย์ เนี่ย มีแบบนี้เข้ามานะครับ มีเนื้อเกิน มีเรือแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวค่อยขายพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมารีวิวเหรียญครุฑ กับตาแผ่นดิน สองรายการนะครับ ก็มาทำคลิป รีวิวสนุกๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูได้จับจองกันนะครับ ดูกันเพลินๆนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ พรุ่งนี้คาดว่าน่าจะมี รายการมาลงเพิ่มเติมนะครับ ก็ผมรอ อ่าส่งมาขายอยู่นะครับ นี่นะครับก็ ครุฑ คัดสภาพนะครับ ผมคัดสภาพมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับอ๋อแล้วก็ผมคัดแล้วผมเจอเหรียญนี้หนึ่งเหรียญนะครับ ใครอยากได้นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ผมคัดเจอหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเศียรเอียงนะครับ ก็เอียงเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับ หมุน อ่าเห็นไหมครับอันนี้เอียงนะครับปกติ จะจะตรงแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้คืออ๋อไม่ใช่ตรงจะเป็นกลับนะครับปกติเหรียญครุฑจะเป็นพระเศียรกลับนะครับ อันนี้คือกลับนะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับอันนี้ตั้งครุฑขึ้นนะครับแล้วก็หมุน นี่นะครับ จะกลับกันแบบนี้นะครับแล้วเหรียญนี้ผมคัดเจอหนึ่งเหรียญนะครับจากสามร้อยกว่าเหรียญดูนะครับหมุน เอียงนะครับ เหรียญนี้ <laughs> ขายนะครับใครอยากได้ก็ใครเร็วใครได้นะครับผมขายขายห้าสิบบาทนะครับแต่ว่ามีค่าจัดส่งห้าสิบนะครับเนี่ยเหรียญเนี่ยเอียงแบบเนี้ยคือเอามาขายสนุกสนุกกันนะครับ อ่าห้าสิบบาทนะครับเบาๆเบาๆเบาๆนะครับมีเหรียญเดียวนะครับเอามาแบ่งปันกันนะครับเดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ อ่าเอียงชัดเจนนะครับเอียงเล็กน้อยนะครับก็ราคาก็ไม่หนักนะครับขายห้าสิบบาทเผื่อใครอยากได้นะครับก็มีเหรียญเดียวผมเอามาแบ่งปันให้นะครับความจริงจะเก็บไว้เองแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับอ่าแบ่งปันให้กับท่านที่มารับชมนะครับห้าสิบบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมีเหรียญครุฑแล้วก็เหรียญพวกนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้คัดแยกนะครับมันก็ไม่เยอะเดี๋ยวค่อยขายพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ ก็เหรียญครุฑสภาพ มีขาแว่นนะครับมีขาแว่นสวยๆขาแว่นบางๆนะครับก็คละสภาพกันไปนะครับ น่าจะแบ่งปันกันได้ไม่กี่ชุดนะครับแต่ก็คือมาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็มีตราแผ่นดินอยู่แปดสิบเหรียญนะครับก็ใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผม <laughs> ค่อยหามาเพิ่มนะครับเพราะว่าครุฑยังมีจะส่งเข้ามาอีกเยอะนะครับยังมีอีก เดือนเนี้ยเข้ามาประมาณพันกว่าเหรียญละพันร้อยพันหนึ่งร้อยเหรียญถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ยังจะมีเข้ามาอีกนะครับก็น่าจะมาอีก สองถึงสามร้อย เหรียญนะครับก็ ผมจะพยายามคัดเหรียญให้นะครับจะพยายามคัดแบบ สภาพแบบนี้มาแบ่งปันให้นะครับมีขาแว่นนะครับเพราะว่ามันจะ ดูโอเคกว่านะครับเพื่อนๆเอาไปล้างทำความสะอาดก็ยังสวยงามอยู่นะครับสวยงามกว่าสภาพที่แบบ แบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาทักทายกันนะครับแล้วก็ พูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนนะครับกับผู้ชายขายเหรียญนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปพรุ่งนี้นะครับจะพยายามมาทุกวันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเวลาเผยแพร่อาจจะไม่ค่อยเป็นเวลานะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็สุ่มๆแรนดอมเอานะครับใครโชคดีเปิดมาเจอก็ ซื้อได้ก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับใครซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มาเจอบ่อยๆนะครับผมพยายามหาขายบ่อยๆจะพยายามหามาขายทุกวันนะครับก็ได้เวลาครับคลิปนี้สั้นๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ